ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยน นะครับ น้ำมันเครื่องเจ้าตัวคลิกร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับตัวนี้โอ้โหสีสวยนะครับ กุญแจที่เราใช้นะครับทุกคนกุญแจที่เราใช้ก็ มี ลูกบล็อกนะครับทุกคนเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ <coughs> คีมนะครับทุกคน นะครับ เพื่อนๆที่จะเปลี่ยนเองนะครับก็ ต้องมีถาดรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิด เป็นรถเราเองนะท่อขับมาก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนรอให้น้ำ ท่อเย็นลงแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเลยนะครับถ้าเป็นช่างก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องท่อไอเสียนะฮะ ท่อไอเสียนะครับทุกคน รอให้น้ำมันเครื่องหยุดนะครับหยุด แล้วก็ ปิดฝาปิดน็อตไถ่น้ำมันเครื่องได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ข้อควรระวังก็ระวังท่อไอเสียด้วยนะครับท่อไอเสียร้อนนะครับ แค่นี้เองครับเดี๋ยวก็รอน้ำมันเครื่องใส่นะครับทุกคนพอเสร็จปุ๊บก็นี่ครับนี่ ตั้งกระตั้งคู่ขึ้นนะครับเมื่อกี้ ตะแคงนะครับจอดตะแคงนะครับ ทุกคนนี่ง่ายๆ ดูนะทุกคนนี่ เปลี่ยนนะครับตัวทีเบอร์สิบสองตรงนี้ นะครับทุกคน แจเบอร์สิบสองนะตรงนี้ ถ่ายตัวแรกนะครับทุกคน นี่นะทุกคนดูนี่ ทำแค่ตึงมือนะทุกคนแล้วก็ เปิดน็อตอีกตัวออกมานะทุกคนเบอร์สิบสองตรงนี้นะทุกคน วิธีถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะทุกคนนี่ อ่ารอน้ำมันเครื่องมาแล้วก็รอเฟืองท้ายมานะทุกคน อย่างนี้นะ น็อตสองตัวนี้นะสองตัวนี้ตัวนู้นไม่เกี่ยวนะ เอาแค่สองตัวนี้นะทุกคน นี่คือชุดเฟืองท้ายนะ ชุดเฟืองท้ายนะ
ไหลลงอยู่ครับ
อ่า โอเค
ไหลลื่นด้วย
เสร็จก็นี่ครับ ใช้กลวยแบบนี้นะ นี่เทลงไปเลยค่อยๆเทนะครับไม่ต้องเท ครั้งเดียวนะค่อยๆให้มันไหลลงไปนะทุกคน อย่าลืมกลวยเติมน้ำมันนะครับต่อด้วยท่อสายยางนะทุกคนถ้าเกิดมี นะถ้าไม่มีก็ต้องหาวิธีเทให้มันไม่หกนะ ง่ายๆครับทุกคน ท่อท่อยางใช่ไหมท่อยางนะทุกคนเนี่ย ท่อยางแบบนี้นะ อ่า เปิดยกขึ้นแค่นั้นเองครับปิดฝา นะครับ ถ้ามีสองคนก็ดีนะครับสามคนอีกคนหนึ่งถ่าย <laughs> นะครับนี่แค่นี้ตะแคง ตะแคงแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็บีบนะครับ
จั่งบ่เหี่ย
บีบน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปเลยนะ น็อตมันจะมีอยู่สามตัวนะ ให้ใช้ตัวล่างสุดแล้วก็ ตัวบนเนี่ยซ้ายสุดนะครับตัวขวาไม่ใช่นะทุกคน อ่าโอเค นะครับเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวเปลี่ยนผิดที่นะทุกคน เนี่ยตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ใช่นะ อ่าใช้ตัวบนนะตัวตัวตัวซ้ายสุดนะ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนนี่ครับ